พอเกี่ยวข้าวเสร็จก็พาแม่พาลูกมาจับ จี พี เอส จับวัดที่ทางเดินจับยืนจับ กลัวมันไม่ตรง บางเจ้าเด้อทุกคนเกี่ยวห้าไร่สองชั่วโมงแต่บอกเจ้าของรถเกี่ยวว่า สามไร่ ไอเราก็โอ้เนาะบอกเราสามไร่เดเจ้าของนาน่ะแต่เวลาขึ้นเอาเงินกับช่วยเกษตรกรน่ะไปบอกเขาว่าห้าไร่มันยังไงยังไงฮือแม่ เจ้าของนาไม่สงสารเจ้าของรถเกี่ยวเลย เนาะ
ใช่
ใช่ บางเจ้าเด้อบางเจ้าเขาก็บอกตรงบางเจ้านี่ก็หักดิบกันคักโพดก็ไม่สงสารกันเลยเนาะมันก็น้ำมันก็แพงค่ะซึกล้อมันก็แพงได้ค่ะอะไรนะก็สงสารกันบึ้งเห็นว่าก็ได้นะเนาะแม่เนาะ
ใช่
แม่ก็ใช่อย่างเดียวแล้วตอนนี้เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยนอนเดินลุยน้ำ
เลยเดินลุยน้ำเจ๊ใหญ่สั่งเองเจ๊ใหญ่มาเองใช่ไหม
ใช่ ใช่
วัดเอง
ใช่
ใช่ได้เงินเข้ากระเป๋าไหม
จักกี่ได้ไหมรอบนี่ก็แค่ผ่าน